ตลอดจนผู้ต้องขังเรือนจำกลางเชียงใหม่ ขอกราบขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นอย่างยิ่งนะครับที่นำคณะเข้ามาเยี่ยมให้กำลังใจแก่คณะข้าราชการเรือนจำกลางเชียงใหม่แล้วก่อนที่จะนำเรียนผมขอนำเรียนข้อมูลเบื้องต้นว่าเรือนจำกลางเชียงใหม่ของเราเนี่ยมีสถานะเป็นเรือนจำกลางประจำเขต5นะครับซึ่งดูแล8จังหวัดภาคเหนือเรือนจำทั้งหมด14แห่งนะครับ กำหนดในการควบคุมผู้ต้องขังของเราเนี่ยได้รับแค่30 ปีครับท่าน ถ้าเรือนจำในเขต5ส่งผู้ต้องขังเรากายภาพของเราเนื่องจากพื้นที่เราจำกัดมีพื้นที่แค่9ไร่เนี่ยมันออกแบบเหมือนกับชาวต่างประเทศก็คือ ปกติแล้วเนี่ยจะต้องเบ็ดเสร็จภายในฟลอร์ชั้นหนึ่งทั้งในเรื่องของการควบคุมทั้งกิจกรรมแต่
ตั้งแต่ ตุลา 2500 ของเรือนจำทุกแห่งนะครับ ที่จะเข้าไปจะมีประตูเรือนจำกับแนวกำแพง แล้วมียาเมา 902 เม็ดที่มีการตรวจค้นนะครับ ภาพนี้เป็น บุคคลภายนอกนะครับ พยายามที่จะเอา ยาเมานะครับ เป็นยานอนหลับผสมไปกับน้ำ ก๋วยเตี๋ยว ยาเสพติดยัดเข้ากับของเยี่ยมนะครับ ซึ่งเป็นของฝากคือเป็นน่องไก่ทอดเนี่ยเข้ามานะครับ ก็เลย เราประสานกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองเชียงใหม่
ประชาชนได้อย่างไรและศักดิ์ศรีความเป็นข้าราชการเราจะอยู่ตรงไหนเพราะฉะนั้นเราต้องกวาดบ้านของเราเองก่อนที่คนอื่นเขาจะมากวาดบ้านเราครั้งขึ้นเนี่ยก็จะเป็นการกดดันได้ส่วนหนึ่งนะครับอันนี้ก็คิดว่าผมรับนโยบายจากท่านอธิบดีที่ประชุมผู้บัญชาการเรือนจำทั่วประเทศเมื่อวันที่ 27 คือวันศุกร์ที่ผ่านมาแล้วเมื่อวานนี้ท่านอธิบดีได้ เดินทางมาเชียงใหม่และลำปางได้
การช่วย เพิ่มมาตรการความเข้มข้นการตรวจค้น ให้เป็นศูนย์ให้ได้ นะครับ ให้เป็นศูนย์ให้ได้เกิดความยากลำบากเพียงใดก็ต้องทำเพื่อ ศักดิ์ศรีของระบบราชการของประเทศไทย ครับผมจะ หาโอกาสไปเยี่ยมเพราะไปมาหลายครั้งแล้วนะครับที่เรือนจำนี่ก็มาหลายครั้งที่ฝางเป็นไง
ที่ฝางก็มีบ้างเล็กน้อยเพราะว่าเป็นเรือนจำอำเภอแต่ว่าจะเป็นชาว